เป็นสีแบบคำครีมครีม อุ้ย โบชิกชิก สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับโบชิกชิกนะคะ วันนี้พบกันในครัวทัวร์ลงค่ะทุกคนเชดเดคือวันนี้ก็คืออะไรคะแล้วก็วันนี้วันนี้ก็คืออะไรคะคืออะไรอะ <laughs> วันนี้ก็คือเฉาก๊วยค่ะทุกคนมาดูกันว่าเฉาก๊วยมันจะเข้ากันกับไข่เจียวหรือเปล่าเออมาดูกันนี่เลยตอกไข่กันเลยไม่รอช้า อุ้ยกระเด็นกระดอนทำไมวันนี้มันไม่ professional เลยวะโอ้ไข่แน่นมากแล้วก็อันนี้เฉาก๊วยลงไปเลยอันนี้มีแค่ไข่นะทุกคนแล้วก็เฉาก๊วยพอประมาณ เออ แล้วก็คนกันเลยคนให้เข้ากัน กลิ่นมันเหมือนปูนนะ ปูนที่แบบเอาไว้ฉาบบ้านนะทุกคน สีก็แบบเป็นสีแบบคำครีมครีมอุ้ย คำครีมครีมอุ้ย เฮ้ยเสื้อคัดคัดทุกคนคัดเสื้อเปื้อนเลยทุกคนกลับมาแล้วอันนี้ก็เสร็จแล้วโอ้ฟองมากมันเป็นฟองมากไม่เป็นฟองวะอ่ะมาดูสอสวด เออโอ้ เฮ้ยไข่เนี่ยมันแบบเก็บไปไม่ได้นานนะเนี่ยเริ่มที่จะไม่ก่อตัวกันแล้วสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร original นะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวเพราะมันไม่อยากใส่เยอะ <laughs> อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เฉาก๊วยลงไปแบบนี้เฉาก๊วยมัน หอมกรุ่นมากเอาน้ำลงไปด้วยไหมโอ้ย
ก็พอประมาณ
อู้อู้โอ้ยหอมมากเลยแล้วก็คนเข้าไปเลยค่ะทุกคนสรุปแล้วเฉาก๊วยทำมาจากอะไรวะ
เฉาก๊วยชากังราว
ชากลางลาวคืออะไรอะ เฮ้ย มันเหมือนอะไรสักอย่างวะอะดมดมมันเหมือนอะไรสักอย่างแต่นึกไม่ออก
แบรนด์ซุปไก่สกัด
ไม่ใช่ สักอย่างอะทุกคนดมดู เฮ้ยมันเหมือนอะไรสักอย่างอะอ๋อเหมือนน้ำข้าวไหม อุ้ย ไม่มีความเป็น professional เลย โอ้ย cut cut ก่อนต่อเราเคยกินนะมันมันอร่อยมากเลยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบว่าเอามาขายตามรถเข็นต่างๆเข็นแบบขับมอเตอร์ไซค์หลังมอเตอร์ไซค์หรือไม่ก็แบบว่า
บางทีก็เป็นรถกระบะ
เออบางทีก็เป็นรถกระบะเหมือน
บางทีก็มีต้นมาด้วย
ใช่ไหม
เขาเรียกเขาเรียกไปดูต้นเฉาก๊วยด้วยชากังราว
เออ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 แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเฉาก๊วยทำมาจากอะไร <laughs> เออแต่มันอร่อยมากกินแล้วมันชื่นใจดีเนาะแบบนานๆกินทีแล้วแบบใส่แบบพวกน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็อร่อยดีเออช่วงนี้มันมีมีมอะไรเต็มไปหมดเลยใน Facebook ทุกเอ้ยทุกแพลตฟอร์มอะทุกคนก็มันมันมันเต็มไปหมดเลยก็เลยอยากลองอ๋อกินหน่อยอันนี้แบบ original แบบ เนี้ยอันนี้เราฉีกออกจากอุ้ยมันหวานอะเราไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นมันอร่อยไหมหรือว่ามียี่ห้อเดียววะ อร่อยปะ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันเลย แล้วก็เลยเปียกว่ะ ตั้งกระทะเอาเขียงออกไหมเขียงมันใช้ดีมากเลยทุกคนเป็นเขียงต้นมะขามที่แบบเราขนมาจากบ้านอ่ะไปกระทะมันร้อนแล้วเหรอวะยังไม่เปิดไฟเลย
อันไหนก่อน
อันนี้เป็นสูตรธรรมดาที่มีแต่เฉาก๊วย
จะรู้ได้ไงว่ามันร้อนไม่ร้อน อุ้ย
เอี่ยมเนาะสัวกระทะร้อนแล้วลงเลยตรงที่มันมีน้ำมันอะ
มีมุกไหม
ไม่มีมุกต้องไปหาที่นาเกลือ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรครับเนี่ย
ทำไมมันเป็นเบาๆอันเนี้ยอารมณ์ไม่ฟู่ฟ้าเลย
รู้แล้วทำไม
แก๊สหมด
ถอย
โอเคตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแก๊สนะทุกคนปกติเรามีทั้งแก๊สแล้วก็มีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าเราว่าการใช้แก๊สในการทำไข่เจียวทำกับข้าวมันรู้สึกว่ามันได้ inner กว่าเนาะใช่ไหม inner คืออะไรวะ
Inner ตรงข้ามกับ outer
มาแล้วมาแล้วมันร้อนเร็วมากเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันละลายปะแต่สีมันเหมือนแบบเฮ้ยมันไม่ไปปิดปิดปติดปะดหรือไปทำไมมันไม่ไม่ติดโอ๊ยเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนอันนี้เป็นการซูมระบบแบบซูมอ่ะทุกคนอ่ะพริกดิพริกพริกอู้มันน่ากินมากโอ้
เฮ้ย
my god โอ้ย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 
อันนี้สูตรอะไรนะ
เป็นสูตรธรรมดาโอ้ย
<laughs> ไปแรงจังวะ
อันนี้เป็นสูตรแบบ original ผสมกับเฉาก๊วยมีแค่รสดีเร็วๆกระทะมันร้อนแล้วเร็วๆคืออะไรวะต้องบอกว่าเร็วๆคนอีสานชอบพูดเร็วๆเร็วๆ มันก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่มันอาจจะแตกต่างกันที่รสชาติ
ก็นั่นแหละเขาเรียกว่าแตกต่าง
เออ
<laughs> เราก๊วยชากังราวไหมครับ
เราต้องรีบกิน ชากลางหรือชากัง
ชากังราวครับ ราวนี่รอเรือด้วยนะ
ทำไมต้องชื่อชากังราว search ดิ
เราไปต่อที่ Pantip ไหมนะ จะได้รู้ว่าชากังราวคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยกลิ่นมันไหม้ว่ะ ไม่น่าใส่น้ำมันเลย น่าจะทำเป็นแบบเครปหรือกระเด็น
สุกแล้วทอดเฉาก๊วยกินมันจะอร่อยไหมวะ
เร็วว่ะกลัวมันระเบิด
โอเค
มาแล้วครับ ปุ๊บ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 
โอเคครับทุกคนได้แล้วอันนี้ก็คือหน้าตาไข่เจียวเฉาก๊วยของเรามีสูตรแบบธรรมดาแล้วก็สูตรแบบ original ที่มีรสดีเข้ามาด้วยนะทุกคนเรามาจับดูว่าทำไมแบบว่าสีมันอาจจะดูไม่น่ากินเท่าไหร่สีเหมือนไข่ปิ้งเลยมันเป็นนิ่มๆอ่ะทุกคนมันก็เป็นแข็งๆอยู่นะ กินแต่เฉาก๊วยก่อนเนี่ยทุกคนเออ มันก็คือเฉาก๊วยมากินที่มันผสมกันลงไปแล้วอึ๊บทำไมต้องใช้มือ อือหือมันยังมีความกลมกล่อมอยู่เพราะว่ามันมีความหวานของน้ำเชื่อมที่มากับเฉาก๊วยอะทุกคนแล้วก็มันจะมีความหอมของความไหม้ของไข่ถ้าอะไรที่ทำกับของหวานผสมกับไข่มันก็คือหวาน <laughs> ไม่ได้เหมือนไข่เจียวมาดูสูตรที่สองกันกลิ่นมันไม่แตกต่างกันเลย อืมอร่อยแบบนวลๆอุ้ยทำไมมันไหม้ขนาดนี้อ่ะ <laughs> อันนี้คือปกปิดใช่ไหมมากินกันเลยกินคำใหญ่ขนาดนี้เลยไหม อืมอันนี้อร่อย อันนี้เหมือนขนมธรรมดาที่ทำทำมาก็คืออันนี้สูตรนี้ก็คือแบบเป็นไข่เจียวแล้วก็เป็นไม่ได้มีความคล้ายของหวานเลยเป็นไข่เจียวอร่อยอร่อยว่ะ
ที่อยู่ในเฉาก๊วยมันคือน้ำอะไร
หาเมื่อไหร่สรุป
น้ำลำไยหรือเปล่า
น้ำเชื่อมมันคือน้ำเชื่อมธรรมดาที่เอาไปผสมกัน
แล้วมันได้รสนี้เองเหรอ
อืมเพราะว่ามันมีความ special ของเฉาก๊วยหรือเปล่ามั่วถ้าใครอยากจะไปทำตามก็สามารถทำตามได้นะทุกคนสูตรนี้ไม่แปลกแหวกแนวแต่ใดๆเราสามารถกินกับข้าวได้สูตรแรกกินเล่นได้เป็นขนมได้ แต่สูตรที่สองกินกับข้าวสวยๆได้ข้าวสวยๆคืออะไรวะข้าวสวยเออนะไปกินได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กับโบชิกชิกเยอะๆเลยค่ะแล้วก็เราจะทำครัวทัวร์ลงอะไรอีกอย่าลืมติดตามนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย <laughs> หอมจังเลยอ่ะ อย่าไปกินนะนะมาบรูรส
กินเข้าไปได้ไง
เราว่าไฟมาลงที่หน้าเยอะมากเลยหน้าลอยลอยไปในอวกาศ